อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย ต้องขอโทษทีนะครับหลายคน Messenger มาถามมาคุณทอมหายไปไหนอาทิตย์เนี้ย ไม่มีไลฟ์เลย ก็ถ้าตามข่าวอาทิตย์นี้ก็คงรู้นะครับเป็นอาทิตย์ที่ผมกิจกรรมค่อนข้างเยอะ ต้อนรับคนนู้นต้อนรับคนนี้นะครับ โอเคแต่วันนี้กลับมาแล้วครับเดี๋ยววันนี้จะ ตระเวนเที่ยวนะครับในกทมนะ พาเพื่อนไปเที่ยวนะครับพาเพื่อนไปเที่ยวนะ เรื่องใหญ่เนี่ยที่ผมอยากพูดเนี่ย ก็คือเรื่องที่ทางคุณภูมิธรรม นะครับ เลขาใช่ไหมเป็นเลขาของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้ออกมาพูดนะครับในสื่อ Bangkok Post ในสื่อหลายสื่อ ว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย คงต้อง นำ พรรคใดพรรคหนึ่งของลุง หรืออาจจะเป็นลุงทั้งสองคนเลยก็ได้ เข้ามาร่วมรัฐบาลด้วย เพื่อไทย นะครับ ผู้บริหารใหญ่ของพรรค ได้ออกมาพูดชัดเจน เพื่อให้เพื่อไทยได้ ดำรงตำแหน่งนายก ก็คงต้องดึง พรรคลุงคนใดคนหนึ่งเข้ามาร่วมด้วย คิดเห็นกันยังไงครับ กับการประกาศอันนี้จากผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทย บนเวทีที่เราจำกันได้นะ อุ๊งอิ๊ง มองหน้าดิฉัน ไม่ร่วม กับพรรคลุงเด็ดขาด อุ๊งอิ๊ง เศรษฐา แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย ไม่ร่วมกับพรรคลุงเด็ดขาด ดร.ชลน่าน คนที่ผมรู้จักแล้วนับถือ ถ้าเราต้องไปร่วมกับพรรคลุง ผมขอลาออกจากตำแหน่ง จำได้ไหมครับ แต่อย่างที่ดร.ชลน่านพูดนะ ก็คงเป็นจริง ว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เพื่อไทยพูดขึ้นไปเนี่ย ตอนหาเสียงเนี่ย มันเป็นเพียงแต่กลยุทธ์ในการหาเสียง ถ้าแปลเป็นภาษาคนไทยนะ คือ เราโกหกได้เพื่อให้คุณเชื่อ แล้วคุณก็จะได้เลือกเรา เราก็จะได้มีอำนาจ คิดยังไงครับ ผมเนี่ยพูดตลอด ผมสนับสนุนให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลผมสนับสนุน ผมรักคนในเพื่อไทยเยอะมากผมนับถือคุณทักษิณผมพูดเต็มปากเลย จนบางคนบอกว่าผมเป็นขี้ข้าคุณทักษิณไม่ใช่เลย ผมไม่มี จุดตรงไหนเลยที่ผมเข้าไปยุ่งกับการเมืองในฐานะที่เขาเป็นพรรค ผมเป็น commentator ทางการเมือง ผมเป็น commentator ทางการเมือง แล้วผมก็เป็นคนที่รู้จัก คนเยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าผม เล่นการเมืองหรือสนับสนุนอะไร อะไรที่ถูกผมก็ชมอะไรที่ผิดผมก็ด่า ตอนนี้ผมกำลังจะบอกครับ กับกลุ่มที่ผมนับถือชอบผมกำลังจะด่าว่าคุณคิดอะไรกันอยู่ นะคุณคิดอะไรกันอยู่ คุณอยากได้อำนาจเนี่ย มากขนาด ที่กลับคำทุกอย่าง ที่ทิ้งอนาคตของประเทศไทย ที่เอามีดเล่มใหญ่เลยเนี่ย มาแทงหัวใจ ของคน ที่เขาเชื่อในความสัญญาของคุณ ว่าคุณจะไม่จับกับพรรคลุง สุดท้ายแล้วรัฐบาลที่เพื่อไทยกำลังจะตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกับรัฐบาลเผด็จการเลยไม่มีอะไรผิดจากรัฐบาลเผด็จการเลย มีผิดอย่างเดียว ก็คือพรรคเพื่อไทย ต้องกลายเป็นขี้ข้าผมขอพูดอย่างนี้นะเป็นขี้ข้า ของเผด็จการ เพราะเขาถือไพ่ใหญ่ใบเดียวเลย อยากให้คุณทักษิณกลับมาไหม อยากให้คุณทักษิณมาอยู่ในประเทศไทยได้ไหม โดยที่ไม่ต้องเข้าคุกแล้วกลับไปพักอยู่ผ่อนอยู่ที่บ้านได้ คุณยินดีแลกเปลี่ยน ความรู้สึกของคนไทยเป็น10 ล้านไม่ใช่24 ล้านแล้วนะทุกคนดังเอาพรรคลุงเข้ามาเนี่ย เพราะคนที่เลือกประชาธิปัตย์คนที่เลือกพรรคอื่นเขาก็ไม่ชอบลุง ผมพูดตลอด เป็นรัฐบาลไปด้วยสง่างามคุณเป็นพรรคที่สองคุณมีสิทธิ์ ที่จะ ตั้งรัฐบาล คุณก็ไปเคลียร์กับ ภูมิใจไทย คุณก็ไปเคลียร์กับประชาธิปัตย์คุณก็มีมากกว่า250แล้วคุณก็บริหารประเทศได้ไอ้ที่บอกว่าคุณบริหารประเทศไม่ได้เพราะมีเพียง261เนี่ยไม่จริง อเมริกาในสภาเขายังมีกัน50-50แต่เขายังบริหารประเทศได้เลย คุณทำงานดีคุณทำงานเก่งคุณบริหารได้ แต่เหตุผลที่คุณไม่ได้เนี่ยก็คือผมรู้ขึ้นมาจากวงใน ว่าพรรคลุงอันใดอันหนึ่งเนี่ยผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะเดี๋ยวผมโดนฟ้องหมิ่นเนี่ย เขาขู่คุณ ว่าถ้าไม่เอาเขาไปร่วมด้วยไม่ให้ตำแหน่งรัฐมนตรีพรรคเขาเนี่ย เขาก็จะไม่ให้สวเนี่ย เลือกให้คุณ ก็ให้มันรู้ไปสิครับเพื่อไทย ก็ให้มันรู้ไปสิครับเพื่อไทยให้ประชาชนมันฉีกหน้ากาก จากสวสักทีว่าสวไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลยนอกจากป้องกันพรรคลุงสองพรรค แต่ตอนนี้คุณกำลังกลายเป็นอาวุธและเป็นขี้ข้าของลุง ที่ต้องมาสวมหน้ากากการหลอกลวงของประชาชนไปด้วย ถ้าคุณรวบรวมได้261คุณบริหารประเทศได้แล้วแล้วสวยังไม่เลือกให้คุณอีกหลังจากคุณตัดก้าวไกลไปแล้ว ตัด112ไปแล้ว ก็ให้มันรู้กันว่าสวพวกนี้จะไม่มีจุดยืนในประเทศไทย แต่ตอนนี้มันกลับกันแล้วครับเพราะคุณไปหลงกลเขาคุณไปเชื่อเขาแล้วคุณมีความอยากสูงมาก ที่อยากเป็นนายกเพื่อจะได้ไปใช้งบประมาณของประเทศชาติเพื่อให้คุณทักษิณกลับมา คุณเลยทิ้งทิฏฐิทุกคนทุกอย่าง ประชาชนเขารับได้ครับ ถ้าไม่มีรัฐบาลไปอีก10 เดือนประชาชนเขารับได้ครับ ถ้าเกิดคุณตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้วแล้วสวไม่เลือกให้คุณคนที่จะเสียหายนี่คือสวกับลุงสองคน แต่คุณทำอย่างนี้นะ ก็แปลว่าคุณยินดีปิดฉากเพื่อไทยแล้ว แล้วคุณก็กำลังยินดี ให้คนไทยเนี่ยออกไปประท้วงกัน ไปกระทบเศรษฐกิจ ไปมีการตายได้ คุณรู้ไหมการตัดสินใจหรือการพูดของเลขาธิการของพรรคที่ออกมาเนี่ย มันรุนแรงและมันร้ายแรงแค่ไหนมันให้เห็นความเห็นแก่ตัว ของพรรคนี่เลยตกลงพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันคือพรรคเพื่อพ่อ คนก็คิดกันอย่างนี้ครับผมไม่ได้บอกผมคิดนะแต่ตอนนี้คนไทยหลายคนเขาชักรู้แล้วว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือพรรคเพื่อพ่อ นะคนก็ถามผมหลายคนบอกคุณทอมพูดอย่างเงี้ย ไม่แรงเหรอแรงครับ ผมถูกยกเลิก ไปงานแต่งงาน ของน้องคนหนึ่งที่ผมนับถือแล้วรักและครอบครัวเขามาก เพราะเขาบอกเป็นห่วง ว่าคุณทอมไปพูดไม่ดีเกี่ยวกับเพื่อไทยเพราะผมไม่เคยพูดไม่ดีเกี่ยวกับเพื่อไทย ผมเพียงพูดเตือนสติ ว่าอย่าทำ เพราะผมรักเพื่อไทยเพราะผมรัก คนที่โทษทีผมพูดผิดครับ ลบคำนั้นไปนะเพราะผมรักหลายคนในเพื่อไทยเพราะมันเพื่อนผมผมไม่ได้การเมืองผมไม่ได้อะไรนะ แต่ก็มีสิทธิ์ที่ชอบคน แล้วผมรักที่สุดคืออะไรระบบยุติธรรม ผมรักระบบยุติธรรม แล้วผมเกลียดที่สุดคืออะไรคือการกลับคำผมเกลียดการกลับคำ ผมถูกยกเลิกไปงานแต่งงาน ของคนคนหนึ่ง เพราะเขาบอกว่าผมไปแอนตี้เพื่อไทย ก็ยินดีผมก็ไม่ต้องไปแต่ผมจะไม่มีทางให้ใครมาปิดปากผม ให้ใครมาให้ผมทำอะไรที่มันผิดจรรยาบรรณ ของสิ่งที่ถูกต้อง งั้นขอให้เพื่อไทยหรือใครที่ฟังอยู่นะครับจะเป็นคุณเศรษฐาอุ๊งอิ๊งหรือคุณรัช คุณดรชลน่านครับผมนับถือท่านมากครับ You are a good guy เศรษฐาผมไม่รู้จัก นะอุ๊งอิ๊งผมไม่รู้จักแต่คนในพรรคผมรู้จักเยอะมาก คุณสุธรรมผมรัก นะ อันนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยคุณสุธรรมผมรัก อย่าทำอย่างนี้ได้ไหมครับ ผมพูดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่อยากเลียคุณคุณอยากให้คุณมีอำนาจคนที่อยากได้ผลประโยชน์เนี่ยเขาไม่พูดอย่างผมหรอก ผมเตือนสติในฐานะเป็นเพื่อนครับอย่าทำ อย่าคิดสั้นให้กับประเทศชาติ อย่าคิดสั้นให้กับประเทศชาติและอย่านึกว่าคราวนี้ มันจะไม่เป็นสุจินดาสอง ไม่เป็นรัฐบาลซะเลยดีกว่าแล้วไปเป็นสง่างาม อีกอย่างนะครับประชาชนไทยนะ ต้องมองให้ดีนะครับว่านักการเมืองพวกนี้ตัวเองเขาเป็นลูกจ้างเรานะ เขาเป็นลูกจ้างเรา เขามาโกหกเรา เขามาโกหกเราถ้าเขาทำสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่นะ คุณยอมได้ไหม คุณจะโดนโกหกตบหน้าหักหลังไปอีกนานแค่ไหน เขาสัญญากันแล้วว่ามีพรรคบิ๊กลุงว่าพรรคลุงสองพรรค อย่าให้เขาโกหกเราต่อไปครับ ผมไม่ได้มีอะไรกับพี่ป้อมนะไปด้วยนะขอพูดได้ชัดเจนตรงนี้นะเดี๋ยวจะมึนกันอีกนะ เพราะพี่ป้อมเป็นคนที่น่ารัก ผมได้โอกาสเจอท่านเวลาท่านไปกินกาแฟที่สนามทบผมเข้าไปทัก ถ้าผมไม่รู้จักผมคือใครอะนะ ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ผมเชื่อว่าบิ๊กป้อมเป็นคนเก่งอันนี้ไม่เข้าใจผิดนะผมเชื่อว่าบิ๊กป้อมเป็นคนเก่งงั้นมาถึงขนาดนี้ไม่ได้หรอก แต่มันต้องรู้เวลาออกจากเวทีผมพูดแค่นี้ ถ้าเห็นนะผมไม่เคยด่าบิ๊กป้อมหรือด่าบิ๊กตู่ส่วนตัวเลยนะผมไม่เคยเลยเพราะผมไม่ด่าใครส่วนตัว ผมเพียงบอกว่า8 ปี 9 ปีแล้วไม่พอสักทีเลย ให้โอกาส เพื่อไทยเขามั่งที่จะบริหารประเทศชาติได้โดยที่ไม่มีการ ขัดแย้ง นะ ถ้าเขามี261ก็บอกสวให้เลือกเขา ผมพยายามเป็นคนที่แฟร์นะคนก็ด่าผมเยอะคุณทอมอยู่คุณทอมคนนี้ ผมไม่เคยฟังนะ กับการด่าแต่สำคัญที่สุดอะไรผมไม่เคยฟังคนชมด้วย ผมคือผม แล้วนี่ผมออกมาพูดทุกอย่างเนี่ยไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับใครแต่ผมมาพูดเพื่อเตือนสติพรรคเพื่อไทย คุณจะเอาภูมิใจไทยเข้าไปคุณจะเอาประชาธิปัตย์เข้าไปยินดีเลยคุณมี261บริหารประเทศไปครับ ถ้าสวยังไม่เลือกคนอีกให้มันรู้ไปเลย ว่าสวเป็นขี้ข้าใครฉีกหน้ากากเลย ถ้าสวเลือกให้คุณคุณก็บริหารประเทศไป แต่เมื่อไหร่คุณไปแตะลุงนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดบนเวที ก็แปลว่าอะไร คุณมีแต่พรรคที่ผู้นำเป็นคนที่ โกหกอย่าเป็นคนนี้ครับ อย่าเป็นคนนี้ครับ ผมรู้ตัวผมเองก็ไม่ได้ดีอะไรผมไม่ได้มีดีอะไรมากขนาดนั้นหรอก นะผมก็ทำให้คนผิดหวังมาเยอะผมรู้ นะ คนก็ชอบผมบ้างไม่ชอบผมบ้าง นะแต่ผมพยายามนะ ที่จะยืนบน จรรยาบรรณของผม ช่วยกรุณาครับเพื่อไทยครับ มีจรรยาบรรณให้กับคนไทยครับ อย่าทำในสิ่งที่ คนมากกว่า 24 ล้านนะผมว่า 30-40 ล้านเลยนะ เพราะเขาคนพวกนี้คือไม่ได้เลือกพรรคบิ๊กตู่บิ๊กป้อมเหมือนกันนะ เขารับไม่ได้ครับ ผมไม่อยากเห็นประเทศชาติถอยหลัง ผมอยากเห็นคุณทักษิณกลับบ้านไม่อยาก ดี แล้วถ้ากลับมาบ้านแล้วอยู่ที่บ้านก็ดี แต่นี่ไม่ใช่วิธีทำครับ คือโดนเขาขู่ ไม่เอา ขอบคุณครับพี่น้องชาวไทยครับ ขอโทษถ้าผมพูดแรงๆไปนะ แต่เป็นความรู้สึกของประชาชนคนหนึ่ง ที่ก็อยากฝากไปให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ